สวัสดีค่ะนักเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์วันนี้นะคะ เรายังอยู่ที่โจทย์ปัญหาการลบนะคะ แต่วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการแต่งโจทย์หรือว่าการสร้างโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการลบนั่นเองนะคะ ซึ่งการสร้างโจทย์ปัญหาเนี่ยก็มีขั้นตอนอยู่ด้วยกันแค่ 3 ขั้นตอนค่ะ 1นะคะก็คือให้นักเรียนพิจารณาสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นจำนวน ข้อความ หรือว่าประโยคสัญลักษณ์นะคะ จากนั้นให้นักเรียนกำหนดคำสำคัญเกี่ยวกับการลบนะคะ ยกตัวอย่างเช่น น้อยกว่า ขายไป เสีย จ่าย เหลือนะคะ จากนั้นนักเรียนก็เริ่มสร้างโจทย์ปัญหาให้สอดคล้องกับสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะนักเรียน ในแบบฝึกหัดหน้า 64 นะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้มาก็คือ เงินออมสะสม 78,600 บาท จ่ายค่าประกันรถยนต์ 1990 บาท จ่ายค่าซ่อมแซมบ้าน 27,900 บาทนะคะ เมื่อเราพิจารณาสิ่งที่โจทย์กำหนดไม่ว่าจะเป็นตัวเลขและข้อความแล้วนะคะ ให้นักเรียนกำหนดคำสำคัญนะคะ ซึ่งคำสำคัญที่เราจะใช้ในวันนี้ก็คือคำว่าจ่ายและคำว่าเหลือนะคะ ซึ่งจ่ายและเหลือนะคะเป็นการนำจำนวนหนึ่งหักออกอีกจำนวนหนึ่งนะคะ หรือเราจะพูดง่ายๆว่าใช้วิธีการลบนั่นเองนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาเริ่มสร้างโจทย์ปัญหานะคะ ด้วยการใช้ตัวละครเข้ามานะคะ ในที่นี้คุณครูจะใช้พ่อนะคะพ่อมีเงินออมสะสม 78,600 บาทนำมาจ่ายค่าประกันรถยนต์ 1990 บาท และจ่ายค่าซ่อมแซมบ้าน 27,900 บาท พ่อเหลือเงินออมสะสมกี่บาท เมื่อเราสร้างโจทย์ปัญหาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาเราจะต้องวางแผนแก้โจทย์ปัญหา พ่อมีเงินสะสมทั้งหมด 78,600 บาท แบ่งไปจ่ายค่าประกันและค่าซ่อมบ้านนะคะ แล้วถามว่าพ่อจะเหลือเงินทั้งหมดกี่บาทนะคะ ฉะนั้นวิธีการหานะคะ 1 เลยนักเรียนจะต้องเอาเงินออมของพ่อนะคะ ไปลบกับค่าประกันรถยนต์ก่อน จากนั้นเอาจำนวนเงินที่เหลือไปลบด้วยค่าซ่อมแซมบ้านนั่นเองนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ของข้อนี้นะคะนักเรียนจึงเป็นวงเล็บเปิด 78,600 ลบ 990 วงเล็บปิด ลบ 27,900 เท่ากับสี่เหลี่ยมนะคะ ย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะนักเรียน จะต้องเอาเงินออมของพ่อไปลบค่าประกันรถยนต์ก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาเงินที่เหลือไปลบกับค่าซ่อมแซมบ้านนะคะ นักเรียนแสดงวิธีทำการหาคำตอบในหน้านี้ให้ครบถ้วนสมบูรณ์ แล้วถ่ายภาพส่งคุณครูด้วยนะคะ